วันนี้ทาง มูลนิธินะคะได้มามอบเงินให้กับทางโรงพยาบาลราชวิถีความตั้งใจเป็นยังไงบ้างคะ
คือวันนี้ดิฉันเองมาในนามของมูลนิธิไทยสมิตพัฒนา ซึ่งมูลนิธิอันนี้เนี่ยเราตั้งมาสิบกว่าปีแล้ว ตั้งแต่เรียกว่าหลังสามีเสียนะฮะ เสียตอนปี สองห้าสี่ห้า แล้วให้หลังเนี่ยเราก็ตั้งมูลนิธิอันนี้ขึ้นมานะคะ แล้วจริงๆเนี่ยมูลนิธิของเรา เราก็เรียกว่า ทำในสิ่งดีๆให้กับสังคมเสมอมาสิบกว่าปีนะคะ แล้วพอดีประจวบมาปีนี้เนี่ยก็ ก็เป็นกิจวัตรของเราปกตินะฮะที่ต้องทำ ก็พวกเราก็เลยคุยกันว่าเออถ้าอย่างนั้นปีนี้ก็เหมาะที่สุดก็คือมาทำโครงการเรื่องโควิด สิบเก้า เพื่อสอดคล้องกับสถานการณ์ใช่ไหมฮะ แล้วก็ ไอ้ความเดือดร้อนต่างๆเนี่ยเอาเงินมาใช้ตรงนี้น่าจะดีที่สุด ก็เลยเป็นเหตุให้สรุปขึ้นมาว่า เอ่อเงินมูลนิธิของเราเนี่ยก็มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งถูกไหมฮะ เราก็แบ่งเป็นว่าเออเรามาทำเป็น สองวัตถุประสงค์ ก็คือวัตถุประสงค์อันที่หนึ่งเนี่ย ก็คือเรามาทำบุญเนี่ยคือช่วยเรื่องคนจน นะคะ ก็จริงๆแล้วได้ทำไปแล้วนะคะ ก็เลย <laughs> กลายเป็นเข้าใจ <laughs> จริงๆไม่เลยปรารถนาตรงนั้นเลย
อืม
<laughs> นะคะ แล้วก็อีกงบอีกก้อนหนึ่งเนี่ยก็คือเราจะมาทำให้กับทางโรงพยาบาล เพื่อให้กับทางกลุ่มหมอกลุ่มพยาบาลนะคะ เพื่อจะได้จะได้จะได้อะไรฮะ ทั้งโรงพยาบาลทั้งไอ้คนยากไร้หรือคนจนอะไรอย่างเงี้ย อ่าก็จะได้อยู่ในขบวนการที่เราอยากทำนะคะ ก็คือสิ่งที่ตั้งใจกับทีมงานทั้งหมด ค่ะ
ค่ะก็ อย่างตอนแรกที่บอกว่าเริ่มต้นที่จะไปช่วยคนจนใช่ไหมคะตอนนั้นคือความตั้งใจของคุณสมพรเป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ ความตั้งใจเหรอฮะ
อืม
ก็คือ ก็คือเห็นเพราะนาทีนี้เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าคนทั่วๆไปที่ทำมาหากินอย่างพวกเราเราเนี่ย ก็ลำบากกันทุกคนนะคะ แล้ว หลายๆคน ก็ขาดสนเรื่องเงินทอง นะคะ เอ่อ หลายๆคนแม่ก็ต้อง <laughs> โทษนะแม่เนี่ยไม่มีเงินจะซื้อนมให้ลูกกินน่ะ ถึงกับฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยนะ เรารู้สึกว่ามัน มันเป็นเรื่องน่าสงสารมาก ก็เลยคิดว่าเฮ้ยทางเราก็พอมีกำลังนะ เราน่าจะรีบไปช่วยนะคะ ช่วย ช่วยชุมชนที่ ที่มีความลำบากอะไรอย่างนั้น ก็เลยให้ทางผู้ใหญ่ช่วยหา ว่าเอ๊ะฉันควรจะไปช่วยที่ไหนสถานที่ตรงไหน นะคะ แต่ว่าวัตถุประสงค์พอดีฉันอยู่จังหวัดสมุทรปราการไงฮะ ก็เลยบอกว่าเออเราอยากจะทำในจังหวัดของเราก่อนนะคะ จังหวัดสมุทรปราการ ก็เลยผู้ใหญ่ก็เลยไปหามา แล้วก็มาได้ที่ตรง วัดน้ำแดงที่ไปทำมาเนี่ยนะฮะ หาแล้วก็ได้โคกับทาง ผู้ใหญ่บ้าน นะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก็ให้ให้ ให้ให้ข้อมูลมาว่าหมู่บ้านที่เราจะไปทำตรงนั้นน่ะ มีห้าร้อยครัวเรือนนะคะ พอเป็นอย่างนั้นเราก็เลยปรึกษาผู้ใหญ่ว่าเออถ้าอย่างนั้น อ่าฉันก็ให้ครัวเรือนละ สองพัน บาทนะคะ ตรงนั้นก็ใช้งบไปล้านหนึ่ง แล้วก็ซื้อข้าวสารไปคนละถุงนะคะ ทั้งหน้ากากทั้งเฟซชิลด์ต่างๆอะไรพวกนี้นะคะ ก็เลยวันนั้นก็เลยจัดจัดไปทำที่วันที่ สิบหก เดือนเมษาที่ผ่านมาค่ะ ก็คิดว่าดิฉันเองก็คิดว่า วันนั้นที่ไปทำเนี่ยก็ ก็ถือว่าเอ่อ อย่างไงฮะได้ช่วยได้ช่วยได้ช่วยหมู่บ้านที่ยากลำบากจริงๆ คือเห็นกับตามา ฟังมากับหู ให้มากับมือ นะคะ วันนั้นถึงบอกโอ้เราทำแล้วเรากลับมาเราก็รู้สึกเราเราเราชื่นใจมากที่ อย่างน้อยเราก็มีส่วนกำลังเล็กๆน้อยๆไปช่วยพวกเขาค่ะ
อืม ณ วันนั้นเหมือนเรามอบเงินสดให้เขาเนี่ยมัน
ค่ะ สดๆเลยฮะ
มันเหมือนเป็นสิ่งที่เขาอ่า รู้สึกแบบ เป็นความอ่า จำเป็นณเวลานั้นที่เขาต้องการมากที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าโทษนะบางคนเนี่ยเกือบจะไม่มีตังค์แล้วล่ะ นะคะ มีป้าคนหนึ่งถามเขาเขาบอกมีห้าห้าบาทเอง นะคะ แล้ว ยกตัวอย่างอีกคนหนึ่ง ที่หลังจากเขารับเงินเสร็จแล้ว เข้ามาข้างหลังมาสะกิดเรา แล้วก็มาบอกแล้วว่าอูก็ได้เงินตรงนี้ไปช่วยเขาก็ดีใจมาก ขอบคุณมาก เพราะอะไรครับเพราะบอกว่าเพราะว่าค่าเช่าบ้านเนี่ยกำลังไม่มีเงินจะจ่ายค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยก็ยังไม่ได้จ่าย ก็คือโอ้โหฟังแล้วเรารู้สึก โอ้ดีนะเรานะอย่างน้อยชุมชนหนึ่งนะคะ ที่เรามีมีส่วนมาช่วยเขา ค่ะ อันนั้นคือเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆค่ะ
เหมือนว่าเงินสองพันนี่มีค่ากับเขามาก
มีค่าเขามากเลยค่ะค่ะใช่ค่ะ
อืม
ค่ะฟังป้าอีกคนหนึ่งยิ่งลำบาก ค่ะเขาบอกเหลือห้าบาทอ่ะคุณคิดดูแล้วกันว่าเขาจะอยู่ต่อไปยังไงในวันรุ่งขึ้นน่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ตอนนั้นก็ได้จ่ายแค่ชุมชนเดียวใช่ไหมคะ
ชุมชนเดียวจริงๆตั้งใจจะทำทำอยู่อยู่เอ่ออีกชุมอีกอีกครั้งสองครั้ง แต่พอดีให้หลังทำเสร็จเรารู้สึกเราเรา feel bad มาก <laughs> ก็เลยขอพักไว้ก่อน
อืมค่ะเพราะตอนนั้นกลายมาเป็นประเด็นการเมืองซะ
<laughs> แต่ว่า ใช่ถึงแบบไม่เข้าใจเลยเขาคิดกันได้ยังไงอ่ะนะ อ่ามองคนในแง่ดีหน่อยเหอะ นะไอ้ที่เราตั้งใจเราเลยรู้สึกเรา feel bad มากเลยนะในวันนี้เลยต้องหันมาทำเรื่องโรงพยาบาลให้ ให้ให้เสร็จสิ้นตามวัตถุประสงค์ที่ที่เราตั้งไว้ เพราะว่าเราตั้งไว้ว่าเราต้องการจะช่วยเรื่องคนยากจนใช่ไหมคะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยเราต้องการมาให้โรงพยาบาลเพื่อเพื่อช่วยทางด้านหมอแพทย์หรือว่าไอ้พยาบาลอุปกรณ์อะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เลยมาทำตรงนี้เนี่ยเพื่อให้เสร็จสิ้นตามวัตถุประสงค์ของเราค่ะ ส่วน <laughs> ไอ้ที่จะไปให้ชุมชนอื่นๆก็คิดว่า ขอพักไว้ก่อน <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงฮะ
อืมแต่ความตั้งใจคุณสมพรตอนนั้นไม่ได้มีการเมืองไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลย
ไม่มีเลยฮะ เนี่ยทีมงานฉันอยู่ตรงเนี้ยยืนยันได้ ไม่ ไม่มีเลยฮะ โทษนะ แม้กระทั่งการจะไปทำ เอ่อ บริจาคเงินเนี่ยนะ ยังไม่ได้บอกลูกชายด้วยซ้ำไป ธนาธรก็ไม่รู้นะฮะ ฮะ ลูกๆไม่รู้ฮะ
อืม
ฮะแต่มีชนะพันธ์น่ะที่เขาอยู่ในฐานะผู้บริหารคนหนึ่งของมูลนิธิ ก็เลยไปด้วยกัน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อ่า ธนาธรก็ไม่รู้จริงๆ ตามที่เขาให้ข่าวอ่ะ
พอหลังจากนั้นก็โทรหาคุณแม่ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ไงค่ะ
ค่ะ
ค่อย ค่อยมาถามฮะ ค่ะ
อืมค่ะ
อ่า
แล้วเขาให้กำลังใจหรือบอกยังไงไหมคะ
เขาเหรอ ก็ไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่ เพียงแต่ เพียงแต่ถามเท่านั้น ไม่ได้พูดอะไรฮะเพราะปกติ
อืม
ปกติก็ถือว่าเขา ถือว่าเป็น เป็นนักการเมืองไปแล้วล่ะ เราก็ไม่พยายามจะยุ่ง ยุ่งกันฮะนะคะฮะ
อืมอืม
แล้วก็เห็นว่าทุกเรื่องทุกฉากเนี่ย จริงๆ ฉันเกือบจะไม่เคยไปยุ่งเลย อ่าแต่บางคนบอก
อืม
อ้าว ก็เห็นนี่ จนไปให้กำลังใจ อ้าว ก็วันหนึ่งที่เขาไปสอนอปทุมวัน ถูกไหมฮะ เราก็ไม่รู้ว่าลูกฉันจะโดนคดียังไง เราก็เป็นห่วงมากอะ เราในฐานะแม่ใช่ไหม แล้ววันนั้นก็แค่ไปยืนฟังผลให้กำลังใจแค่นี้เอง ค่ะ อันนี้จะมีอยู่ครั้งเดียวที่ออกตัวนะฮะ อีกครั้งหนึ่งแรกๆที่หาเสียงที่เยาวราช <laughs> ตอนไปหาเสียงที่เยาวราช ธนาธรอ่ะเขาเข้าใจว่าตอนเล็กๆเนี่ย ฉันอยู่ที่เยาวราช แล้วเขาก็เหมือนกับว่า เออ ไป เอ่อ คุณพ่อที่อยู่ซอยซับไงฮะ ก็เลยวันแรกก็เลยไปที่ซอยซับ แล้วก็ไปที่ ไปที่เยาวราช ก็เลยบอกขอแม่ไปด้วย เผื่อแม่จะได้ไปช่วยบอกเขาว่าตรงไหนเป็นตรงไหนอะไรอะไร
อืมค่ะก็ปกติก็ตั้งแต่คุณธนาธรอ่าเล่นการเมืองมาก็ไม่ได้แบบไปยุ่งอะไรเลย
ก็จริงๆฉันโทษนะฉันไม่อยากให้ลูกเล่นอยู่แล้ว <laughs> ขอร้องให้หยุดเขาไม่หยุดก็ต้องก็ต้องปล่อยไปตาม เพราะเขาโตแล้วฮะ ต้องให้เขาตัดสินใจเองฮะค่ะ
อืมมาถึงวันนี้ก็หลังจากผ่านพ้นอะไรต่างๆมาก็อ่าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไอ้คำว่าผ่านพ้นนี่ก็คงต้อง <laughs> เพราะยังมีข้างหลังอีกไม่ใช่เหรอ <laughs> เยอะอันนั้น
ค่ะ
ขอไม่คุยดีกว่าไม่เรื่องการเมืองเราไม่คุยฮะ
ค่ะได้ค่ะ ใช่ค่ะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวโรงพยาบาลค่ะเป็นเงินเท่าไหร่แล้วก็ความตั้งใจยังไงคะ
ก็คือตามที่คุยไว้ไงฮะว่ามูลนิธิของเราเนี่ยเราต้องการทำวัตถุประสงค์สองอย่าง อย่างหนึ่งก็คือให้ช่วยเรื่องคนยากไร้ใช่ไหมคะ อย่างที่สองเนี่ยก็คือตั้งเป้าตั้งแต่ต้นว่าจะมาทำเกี่ยวกับโรงพยาบาลเพื่อช่วยทางด้านโรงพยาบาลพวกหมอพวกพยาบาลอะไรอย่างนั้นนะคะ อันนี้คือวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้แล้ว แล้ววันนี้ก็เลยก็เลยเพื่อมาทำตรงนี้ให้จบ ส่วนวันนี้บัตเจ็ตที่มาให้โรงพยาบาลเนี่ยก็มอบให้โรงพยาบาลหนึ่งล้านบาทนะคะ ค่ะ เพื่อให้โรงพยาบาลไปจัดสรรในความต้องการของโรงพยาบาลเองค่ะ ค่ะ
จะมอบให้โรงพยาบาลอื่นๆอีกไหมคะ
เออ จริงๆณตอนนี้ต้องถือว่าถือว่ายังแล้วกัน <laughs> เพราะว่า เพราะว่าหลังจากทำตรงนี้แล้วแหมรู้สึกเสียงออกมามีทั้งบวกมีทั้งลบแต่ดีที่ว่าเที่ยวนี้บวกเยอะมากนะคะดีว่าเสียงประชาชนก็มีส่วนช่วยเรา นะคะก็เลยทำให้คิดว่าเออเดี๋ยวไอ้สำหรับพวกไอ้ไอ้ท้องถิ่น ก็อาจจะขอพักไว้ก่อนแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็ ก็ถือว่านาทีนี้ก็ดีใจกับชาวบ้านที่ว่า รัฐบาลเนี่ยนะฮะก็ได้ให้ช่วย คนละ ห้าพัน ใช่ไหมคนละ ห้าพัน หรือ หมื่นห้าพัน หรืออะไรฉันไม่รู้นะ ก็ถือว่ารัฐบาลนาทีมีส่วนช่วยออกมาแล้วสิบกว่าล้านคน ก็คิดว่าน่าจะผ่อนคลายให้กับสังคมตรงนี้เยอะมากนะคะ ค่ะแล้วฉันคิดว่า วันนี้เนี่ยเราก็ทำวัตถุประสงค์ของมูลนิธิเราทั้งสองประการแล้วนะคะ ค่ะ
คือประชาชนไม่ว่าจะค้าขายแบบเล็กน้อยหรือภาคธุรกิจต่างๆที่ กระทบในช่วงโควิดนะคะในฐานะที่คุณสมพรก็ทำธุรกิจจะมีคำแนะนำอะไรสำหรับ คนที่ กำลังประสบปัญหาอยู่ตอนนี้บ้างคะ
อ๋อ ฉันคิดว่านาทีนี้ ไอ้หลายหลายคนลำบาก แล้วก็เรียกว่าลำบากจนติดพื้นแล้วกันนะ กว่าเขาจะฟื้นตัวเนี่ยก็คงต้องใช้เวลา ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้มีกำลังใจที่จะต่อสู้กับชีวิต อย่าท้อถอยไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่อย่าท้อถอย นะคะเพราะคนเราท้อถอยมันก็อะไรอะไรก็หมดตายอยากไปหมด <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจแล้วก็ คือเรื่องอย่าท้อถอยนะคะหาให้สู้ไปข้างหน้า แล้วก็นาทีนี้รัฐบาลก็มีส่วน ออกมาสนับสนุนแล้วก็ดูเหมือนว่าอาจจะเพิ่มทั้งจำนวนคนจำนวนอะไรต่างๆเนี่ยเราคิดว่าเป็นเรื่องเรื่องดีสำหรับ สังคมแล้วค่ะดีใจที่ รัฐบาลเนี่ยให้การช่วยเหลือออกมาทันทีฮะ ค่ะ
ทราบว่าท่านนายกจะมีจดหมายไปถึงมหาเศรษฐีขอคำแนะนำคุณสมพรได้รับจดหมายไหมคะ
คือ คือหลังจากวันนั้นที่ไปที่ไปให้เงินที่วัดน้ำแดง ข่าวก็เลยออกมาเยอะแยะ แล้วเสร็จแล้ว <laughs> ท่านนายกก็บอกว่าจะเอ่อเรียกยี่สิบเศรษฐีใช่ไหมคะมาปรึกษากับมาช่วยอะไรต่างๆ <laughs> แต่นี่ก็อยู่ๆก็มีชื่อฉันโผล่ออกมา โดยที่ฉันเองก็ไม่ทราบเรื่องใช่ไหมฉันก็อยู่เฉยๆของฉันน่ะนะฮะก็อาจจะเพราะหมายเลขสิบหกหรือเปล่าแล้วก็มีชื่อฉันโผล่ขึ้นมาตอนนี้ฉันก็ตามข่าวมานะฮะ แล้วก็ จริงๆตั้งแต่วันจันทร์ก็พยายามบอกเลขา กับทีมที่ทำงานให้ฉันน่ะนะว่า ช่วยดูในเน็ตเช็คดูทุกเรื่องนะเผื่อเดี๋ยวเกิดมีจดหมายมาแล้วฉันไม่รู้ตัว ถูกไหมฮะก็พยายามให้ทีมงานเนี่ยช่วยดูตรงนี้ ก็ปรากฏว่าติดตามมาแล้วทั้งสี่วันนะคะก็ปรากฏว่าไม่มีชื่อฉันนะคะก็เลยคิดว่ารอดตัวไป
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ถ้ามีรัฐบาลต้องการคำแนะนำอะไรเราก็ยินดีใช่ไหมคะ
คือยินดีอยู่แล้วค่ะไม่ได้ห้ามไม่ว่านายกคนไหนก็แล้วแต่เพราะท่านถือว่าณปัจจุบันเป็นเรื่องของบ้านเมืองเป็นเรื่องของสังคมไทยเรานะคะทุกคนต้องช่วยกันค่ะค่ะเพราะฉะนั้นไม่ได้ไม่ว่าไม่ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ นะคะนี่เป็นเรื่องของบ้านเมืองเลยนะฮะค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่ะโอเคค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ